สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หกเก้าสาม หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ หกเก้า หกเจ็ดศูนย์ เนาะ จับคู่ก็ หกศูนย์ ศูนย์หก หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เนาะ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ต่อไปเยอรมนี ศูนย์กับสาม สองกับห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะ รูดไป สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ศูนย์สามสาม หนึ่งสามห้า สามศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ หรือจะศูนย์สองห้าก็ได้นะ จับคู่ก็ศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ สองห้า ห้าสอง สามห้า ห้าสาม นะคะ ต่อไปรัสเซีย สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สามหกแปด สามหกศูนย์ หกแปดศูนย์ ห้าหกแปด แล้วก็สองหกศูนย์ จับคู่ก็สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก แปดห้าห้าแปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สามกับห้าอังกฤษกับรัสเซียมาเหมือนกันเนาะ หกศูนย์สอง สองศูนย์หก เด้อ อังกฤษกับเยอรมนี จับคู่ด้วยกันนะนี่ ทั้งสามแนวทางนี่เนาะ มีหก มีสาม มีห้าเด้อที่เหมือนกัน โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ